20มิถุนายน2528ครับคุณผู้ชมหรือว่าวันนี้เมื่อ40ปีที่แล้วมีบริษัทแห่งหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทยครับที่ทำหน้าที่สำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของประเทศเราที่มีบริษัทที่สำรวจและผลิตปิโตรเลียมและถือว่าเป็นการ ที่เรานั้นไม่พึ่งพาเรื่องของการใช้พลังงานจากต่างชาติแล้วก็เป็นการพึ่งพาตนเองในเรื่องของพลังงานด้วยค่ะดังนั้นนะคะวันนี้จึงพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามเรื่องราวของบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตเรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตทสพกับสี่ทศวรรษการขับเคลื่อนความมั่นคงทางพลังงานของไทยกันค่ะ พลังงานเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของทุกประเทศรวมทั้งการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้คนการมีแหล่งพลังงานและบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตในทุกๆด้าน ย้อนกลับไปเมื่อสี่ทศวรรษก่อนการค้นหาแหล่งพลังงานโดยเฉพาะด้านการสำรวจและผลิตปิตโตรเลียมเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยซึ่งในขณะนั้นเรามีข้อจำกัดทั้งด้านองค์ความรู้บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเทคโนโลยียังไม่รวมถึงเม็ดเงินอีกจำนวนมากในการดาเนินงานการสำรวจแหล่งน้ามันและก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยจึงมีแต่บริษัทน้ำมันต่างชาติหลายบริษัทเข้ามาประมูลและดำเนินการทั้งบนบกและในอ่าวไทย จุดเริ่มต้นของเราจาก40ปีที่แล้วที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคือทางรัฐทงชัดของกดาลงนะครับให้เอาหน่วยงานเล็กๆของปตทอ,ออกมาตั้งเป็นบริษัทชื่อปตทสพเพื่อให้ร่วมทุนกับโครงการาที่ต่างชาติมาลงทุนที่ค้นพบน้ำมันที่ลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรให้บริษัทคนไทยเนี่ยร่วมลงทุนด้วยโดยมีเป้าหมายว่าคนไทยเราน่าจะมีบริษัทที่ทำาการสำรวจและผลิตเปโตเลียนเองได้ปตทสพจึงถูกก่อตั้งขึ้นจากหน่วยงานของปตท ที่แยกออกมาจัดตั้งเป็นบริษัทโดยมีภารกิจหลักเพื่อให้ประเทศไทยสามารถดำเนินการสำรวจพัฒนาและผลิตป,ปิตโตรเลียมได้ด้วยตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานและลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศรวมทั้งเพื่อให้มีความคล่องตัวในการบริหารงานเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานโดยแหล่งปิตโตรเลียมแหล่งแรกที่ปตท,ทสพเขาเ้าไปร่วมลงทุนนั้น คือแหล่งสิริกิตซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทพอทสพเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงพลังงานมาตั้งแต่จ,จุดกำเ,เ,เนิดของพอทรสพเมื่อ40ปีที่แล้วเราทำทุกอย่างนะครับเท่าที่เราจะทำได้เพื่อให้ประเทศไทยเรามีพลังงานคนคือรากฐานของทุกอย่างรากฐานของชีวิตรากฐานของสังคมรากฐานของเศรษฐกิจ การพัฒนาขีดความสามารถเพื่อการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานนั้นต้องประกอบด้วยปัจจัยที่สำคัญหลายด้านเช่นการบริหารบุคลากรเทคนิคและการเงินในช่วงเวลานั้นบุคลากรสายงานต่างๆได้ถูกส่งไปเรียนรู้การปฏิบัติงานจริงในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในหลายประเทศเพื่อให้มีความรู้ความชำนาญและความพร้อมที่จะกลับมาพัฒนาแหล่งพลังงานของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านเงินลงทุนปตทสอพอได้จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนเพื่อระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรองรับการลงทุนในแผนงานต่างๆซึ่งนอกจากจะช่วยลดภาระงบประมาณของรัฐบาลแล้วยังเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาแหล่งทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติด้วยจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารความวมุ่งมั่นของบุคลากร และการสนับสนุนจากภาครัฐในปี2 5 4พอสอปตทสพได้พัฒนาศักยภาพจนสามารถเข้าเป็นผู้ดำเนินการหรือโอเปอเรเตอร์ในแหล่งบงกฎซึ่งเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ในอ่าวไทยเรียกได้ว่าเป็นก้าวแห่งความสำเร็จของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานแหล่งบงกฎยังเป็นเหมือนโรงเรียนที่เป็นที่ฝึกฝนและพัฒนาบุคลากรด้านการสำรวจและผลิตปิตโตรเลียมของไทย และนำมาซึ่งการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติอาทิตย์ซึ่งปตทอสอพอดำเนิงนงานด้วยตัวเองทุกขั้นตอนรวมไปถึงแหล่งปิโตเรเลียมอื่นๆในประเทศไทยและในต่างประเทศอีกด้วยจุดเริ่มต้นของโครงการในอ่าวไทยที่มีบริษัทต,ต่างชาติมาพัฒนาให้เราแล้วเราก็เข้าไปเป็นผู้ด,ดําเนินการเองนะครับตามข้อตกลงหลังจากนั้นมาเราก็พัฒนาแหล่งของเราเองในแหล่งอาทิ์นะครับขยายการลงทุนไปในประเทศเพื่อนบ้านในประเทศเมียนมามาเลเซีย ทา,ออกกลา e, ะลปต,นนตทอสอพอเติบโตจากแหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยและได้ขยายการลงทุนไปในต่างประเทศกว่า10ประเทศมีโครงการสํารวจและผลิตป,ปิตโตรเลียมกว่า50โครงการซึ่งแต่ละทศวรรษที่ผ่านมาได้เผชิญกับความท้าทายหลายด้านทั้งภูมิรัฐศาสตร์ความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลกข้อกําหนดและกฎหมายในแต่ละประเทศและอื่นๆ ซึ่งเป็นบทเรียนให้เรียนรู้แก้ไขและปรับตัวเพื่อเดินหน้าปฏิบัติภารากิจได้อย่างเข้มแข็งยิ่งขึ้น <S <S ในการสำรวจและผลิตพลังงานให้แก่ประเทศอย่างต่อเนื่องปตทสพต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันเทคโนโลยีดิจิตัลเช่น AI machine learning และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มศัก,กยภาพ ในการสำรวจและผลิตปิตโตรเลียมซึ่งช่วยเพิ่มความรวดเร็วแม่นยำและลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนิ่มากยิ่งขึ้นนอกจากปิตโตรเลียมแล้วยังให้ความสนใจศึกษาพลังงานรูปแบบใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานในอนาคตรวมไปถึงการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งในกระบวนการผลิตและการใช้เทคโนโลยีต่างๆ จากปีแรกของการก่อตั้งปตทาสาพามีอัตราการผลิตปิตโตรเลียมประมาณ5,000บาร์เรลต่อวันถึงวันนี้อัตราการผลิตปิตโตรเลียมของปตทาสาพอเติบโตไปในระดับกว่า7,0,000 0บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันโดยกว่าเ0็ดเป็นก๊าซธรรมชาติปัจจุบันก๊าซธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมต่างๆเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้า รวมทั้งยานพาหนะอีวีที่ใช้ในปัจจุบันก๊าซธรรมชาติซึ่งปตทสพอผลิตได้ในประเทศไทยนั้นมีสัดส่วนประมาณ80%ของการผลิตก๊าซธรรมชาติทั้งหมดของประเทศซึ่งเป็นภารกิจที่พยายามมุ่งรักษาไว้เพื่อความมั่นคงทางพลังงานอุตสาหกรรมสำรวจและผลิตปิตโตรเลียมยังสามารถสร้างไรายได้จำนวนมากให้กับประเทศในรูปของค่าภาคหลวงภาษีเงินได้ปิตโตรเลียมและอื่นๆเพื่อใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนถึงปี2567ปตทสพได้นำส่งรายได้ดังกล่าวรวมทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคลให้กับรัฐกว่า891,000ล้านบาทภารกิจของปตทสพเปรียบเสมือนพลังของพลังเป็นต้นทางของพลังงานเป็นรากฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคนเพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศ ให้เติบโตอย่างยั่งยืนซึ่งปตท,ทสพจะมุ่งม,มั่นทำภารกิจที่สำคัญนี้ต่อไปการเดินทางส,สุปีเรามาถึงจุดนี้เป็นจุดที่เรามั่นใจและภูมิใจนะครับในการสร้างความมั่นคงพลังงานให้กับประเทศเรา <S <S เ จะทอสพสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิตถือว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติจริงๆนะครับ